สวัสดีค่ะอยู่กับช่องมะเฟืองไทยแลนด์วันนี้ก็อยู่กับมะเฟืองเช่นเดิมเช่นเคยเนาะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันค่ะทุกคน ก็จะมารายงานของวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูสถานการณ์ทั่วโลกกันก่อนนะคะ สถานการณ์ทั่วโลกนะคะ มียอดสะสมผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สามล้านสี่หมื่นหนึ่งพันสอง รายค่ะ นั่นก็คือ สอง คนนั่นเองนะคะ แล้วก็รักษาตัวหายแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนค่ะ แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตนะคะ สะสมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยสอง รายค่ะ สอง รายก็คือ สอง คนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูอันนี้ด้วยค่ะทุกคน เราจะมาดู สิบ ประเทศนะคะ ติดเชื้อสูงสุดค่ะ อันนี้เราก็จะมาบอกทั้งผู้ติดเชื้อรายใหม่ แล้วก็ติดเชื้อรวมนะคะ แล้วก็เสียชีวิต แล้วก็รักษาหายแล้วด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกัน สิบ ประเทศนะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ประเทศแรกกันเลยนะคะ ประเทศแรกนะคะ ยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ด คนค่ะ แล้วก็ติดเชื้อรวมนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ แล้วก็รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม รายค่ะ อันนี้คือประเทศที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประเทศที่สองค่ะ ประเทศสเปนนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สามพันหกร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ แล้วก็ติดเชื้อรวมนะคะ สองแสนสี่หมื่นสองพันแปด เก้าร้อย ค่ะ ขออภัยนะคะ ติดเชื้อรวม สองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ นี่ก็คือติดเชื้อแล้วก็ผู้ติดเชื้อรวมกับติดเชื้อรายใหม่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูผู้เสียชีวิตของประเทศสเปนนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ แล้วก็รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ รายค่ะ นี่ก็คือของประเทศสเปนนะคะ ประเทศที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ประเทศที่สามนะคะ ประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า รายค่ะ แล้วก็ติดเชื้อรวม สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหก รายค่ะ แล้วก็รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้ สี่สิบเก้า รายค่ะ ต่อไปเราเราจะไปดูค่ะ เราจะไปดูประเทศที่สี่นะคะ นั่นก็คือประเทศที่สี่ค่ะ สหราชอาณาจักรนะคะ นั่นก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หกพันสองร้อยหนึ่ง รายนะคะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รายค่ะ นี่ก็คือของประเทศอังกฤษนะคะ สหราชอาณาจักรค่ะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบ รายค่ะ รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ รายค่ะ อันนี้คือประเทศที่สี่นะคะ แล้วต่อไปเราจะไปดูประเทศที่ห้าคือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายค่ะ แล้วก็รวมยอดผู้ติดเชื้อนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหก รายค่ะ แล้วก็จะมีผู้เสียชีวิตนะคะ รวมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ห้าหมื่นสองร้อย ค่ะ ห้าหมื่นสองร้อยสิบสอง รายนะคะ ขออภัยด้วยนะ ห้าหมื่นสองร้อยสิบสอง รายค่ะ ต่อไปจะเป็นประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ เยอรมนีนะคะ คือประเทศเยอรมนีนะ เป็นประเทศที่หกนะคะทุกคน ก็ประเทศเยอรมนีนะคะ จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบแปด รายค่ะ แล้วก็รวมยอดผู้ติดเชื้อนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ด รายนั่นเองนะคะ แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก รายค่ะ รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อย รายนั่นเองนะคะ นี่ก็คือประเทศที่หกค่ะ ประเทศเยอรมนี เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูประเทศที่เจ็ดนะคะ ประเทศตุรกีนั่นเองค่ะ ประเทศที่เจ็ด ประเทศตุรกีนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผู้เสียชีวิตกันบ้างนะคะ ผู้เสียชีวิตของประเทศตุรกีนะคะ รวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ แล้วก็รักษาหายแล้วนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยแปด รายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ประเทศรัสเซียนะคะ ประเทศรัสเซียเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่แปดนะคะทุกคน ประเทศที่แปดนั่นคือประเทศรัสเซีย ก็ประเทศรัสเซียนะคะ เขาจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสาม รายค่ะ แล้วก็ รวมยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปด สามสิบเอ็ด หนึ่ง สามสิบเอ็ด รายนะคะ นี่คือของประเทศรัสเซียเนาะ จะมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่พันสาม สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ราย นี่คือของประเทศรัสเซียนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูผู้เสียชีวิตของประเทศรัสเซียกันบ้างดีกว่านะ ประเทศรัสเซียเนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดสิบสาม รายนะคะ ของประเทศรัสเซียนะคะทุกคน แล้วก็เขารักษาหายแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยยี่สิบ รายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเทศที่เก้าแล้วนะคะ ประเทศ อิหร่านนะคะ อิหร่านนะคะ ถ้าพูดชื่อประเทศผิดขออภัยด้วยนะคะ คือประเทศที่เก้านะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหก รายค่ะ แล้วก็ รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด สี่สิบหก รายค่ะ อันนี้ประเทศอิหร่านนะคะ มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดเลยนะ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบหก รายนะคะ นี่คือของประเทศอิหร่านนะคะ แล้วก็รวมยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หกพันเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วก็ รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด รายค่ะ อันนี้ก็คือประเทศอิหร่านนะคะ ประเทศที่เก้า เดี๋ยวเราจะไปดูประเทศที่สิบกันค่ะ นั่นก็คือประเทศบราซิลนั่นเองนะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ แล้วก็รวมยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยสอง รายนะคะ ก็คือ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยสอง รายนะคะ เลขสองมันเยอะกว่าทุกคนจะงงก็เลยค่อยๆพูดให้ฟังดีกว่านะคะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ รวมอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสิบสอง รายค่ะ แล้วก็ รักษาหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามสิบเก้า รายนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ สิบ ประเทศนะคะ ที่เรานำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูของประเทศไทยกันดีกว่านะคะ อัปเดต ของประเทศไทยวันนี้นะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หก รายนะคะทุกคน แล้วก็ยอดสะสมนะคะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย หกสิบหก รายค่ะ แล้วก็รักษาหาย เพิ่ม สิบสาม รายนะคะ รวมเป็นอยู่ รวมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง รายนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาฝากทุกคนกันเนาะ แล้วก็ ของประเทศไทยเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยรวมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายนะคะ อันนี้ก็เป็น ข่าวสารจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะ นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ทุกคน นี่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวนี้มันอันตรายมากนะคะ ทุกคนก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าวันนี้รายงานผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไวรัสตัวนี้กำลังระบาดอยู่ด้วยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมืออย่างที่ล้างมือบ่อยๆอย่างที่บอกกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และพบกันใหม่นะคะกับช่องมะเฟืองไทยแลนด์